สวัสดีค่ะสำหรับใบงานใบนี้นะคะ เราก็จะมาฝึกเขียนพยัญชนะไทยนะคะ วันนี้พยัญชนะไทยมีอยู่สามตัวนะคะ ตัวแรกนะคะดอเด็กนะคะดอเด็กออกเสียงดอ ตอเต่าออกเสียงต่อแล้วก็ทอผู้เฒ่าออกเสียงทอทีนี้เรามาดูวิธีการเขียนนะคะ ก่อนที่จะไปเขียนคุณครูจะทบทวนรหัสให้นะคะ สังเกตนะคะ ทุกครั้งที่คุณครูเขียนคุณครูจะสร้างคนมาหนึ่งคนนะคะ แล้วก็คุณครูจะใส่ลูกศรนะคะ ใส่ลูกศรตรงนี้เรียกเดินหน้า ลูกศรนี้เรียกถอยหลังนะคะ ทีนี้เวลาที่เด็กๆจะเขียนหัวนะคะ เขียนดอเด็กหรือพยัญชนะทุกตัวจะเริ่มที่หัวนะคะสำหรับดอเด็กจะเริ่มที่หัวด้านบนนะคะ เด็กๆสังเกตนะคะว่านี่คือหัว ด้านบน อันนี้คือหัวด้านล่าง เวลาเริ่มดอเด็กให้เริ่มที่หัวด้านบนแบบนี้นะคะ จุด ลง ถอย หลัง ลงเส้น เฉียง ขึ้นเส้น ตรง ใส่กะลาคว่ำเลาะเส้น เลาะเส้น เลาะเส้น แล้วก็ลงเส้น ตรงแบบนี้นะคะ ดอเด็ก ทีนี้เรามาดูตอเต่าบ้าง ตอเต่าสังเกตนะคะว่าหัวดอเด็กกับหัวตอเต่า จะอยู่ทางเดียวกัน แต่กะลาคว่ำดอเด็กมีแค่หนึ่งอัน แต่ตอเต่ามีสองอัน คุณครูจะใส่สัญลักษณ์ว่า ภูเขานะคะ สังเกตมีภูเขาสองลูกนะคะ ทีนี้เวลาเขียนก็เริ่มที่หัวด้านบนเหมือนกันนะคะ เริ่มที่หัวด้านบนนะคะอาจจุด ลง ถอย หลัง ลงเส้น เฉียง ขึ้นเส้น ตรง ใส่ภูเขาลูกที่หนึ่งใส่ภูเขาลูกที่ สองแล้วก็ลงเส้นตรงนะคะ สังเกตภูเขาแต่ละลูกจะต้องชนเส้นนะคะ ทั้งสองลูกจะต้องชนเส้น แล้วก็จะเจอรูอากาศตรงนี้นะคะ ทีนี้มาดูทอผู้เฒ่าบ้างนะคะ ทอผู้เฒ่าจะเขียนเหมือน ต่อเต่า แต่ทอผู้เฒ่ามีลูกนะคะ มีลูกอยู่ด้านหลังนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเวลาการเขียนเขียนเหมือนกับต่อเต่านะคะ หัวม้วนไปทางเดียวกันนะคะ เริ่มที่หัวด้านบนเหมือนกันนะคะ จุด ลง ถอย หลัง ลงเส้น เฉียง ขึ้นเส้น ตรง ใส่ภูเขาลูกที่หนึ่งชนเส้น ใส่ภูเขาลูกที่สองชนเส้น ลงเส้นตรงแล้วถอยหลังใส่ ลูกหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็ลงเส้น เฉียง แล้วก็ขึ้นเส้น ตรงแบบนี้นะคะ นี่คือวิธีการเขียนทอผู้เฒ่านะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ สังเกต ด้านล่างจะมีรูปภาพ เด็กนะคะ นั่นก็คือดอเด็ก มีรูปภาพเต่าก็คือต่อเต่า แล้วก็มีคนแก่นะคะ นั่นคือทอผู้เฒ่านะคะ ส่วนที่เหลือนะคะ ให้เด็กๆไปฝึกเขียนให้ถูกวิธีตามที่คุณครูสอนนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ่ายคลิปส่งให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็ขอจบการเขียนพยัญชนะไทยเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ